สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับ อยู่ในสวนสาธารณะหม่องเก่าหม่องเดิมพี่น้อง พามาย่างเล่นนำกระฮอกน้อยคือเก่าแหละพี่น้อง พอดีมื้อนี้ตื่นเช้า อากาศแจ่มใสครับ ต่างออกมาย่างออกกำลังกาย มาย่างเล่น กินลมชมวิวพี่น้อง โอ้ มามื้อนี้ลงหลายขนาดพี่น้อง เพราะว่าผมออกมาตอนเช้า เพราะว่าคนยังบ่ทันได้ออกมาก่อกวนเพิ่นหลายพี่น้อง กระฮอกน้อยลงเต็มเลย เดี๋ยวไปไกลๆ มีหลายรุ่นเลยครับมื้อนี้ รุ่นน้อยๆ เกิดใหม่ๆ หนุ่มๆ ค่อนข้างหลายครับ สีดำ เบิ่งเพิ่นแล่นเป็นสนๆ อยู่พุ้นพี่น้อง ป๊าดโต แต่บ่รู้ว่าสิเข้าใกล้ได้บ่ครับ เพราะว่ากระฮอกน้อยช่วงนี้ค่อนข้างขี้ย้านพี่น้อง เดี๋ยวผมสิใช้ความพยายามพาพี่น้องเข้าไปเล่นนำเพิ่นให้มันได้ครับ รู้สึกว่าจะเป็นกระฮอกที่กำลังหนุ่มๆ อยู่พี่น้อง สีผสมค่อนข้างหลายอีก ส่วนมากจะเป็นหางครับผสม หางเพิ่นออกสีออกดอก เดี๋ยวหาจุดนั่งก่อนพี่น้อง เป็น 10 กว่าพุ้นพี่น้องอยู่แถวนี้ อยู่ด้านหลังผมก็มี เป็นกระฮอกยังน้อยๆ อยู่พี่น้อง กระฮอกยังอ่อนอยู่ เป็นตาสิอ่อนพี่น้อง ลงหลายขนาดมื้อนี้ เบิ่งเพิ่นคือสิบ่ย้านครับ เพิ่นแล่นเข้ามาขอเม็ดถั่ว เอ้า กระรอกน้อยยังวัยรุ่นอยู่พี่น้องม่วนนี่ โอ้ มื้อนี้ลงเต็มเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมสิขอนั่งเล่นนำจุใดที่เพิ่นบ่เป็นตาย้านก่อน บ่เห็นฮอดเม็ดถั่ว เพราะว่าหญ้ายาวพี่น้อง โอ้ แสดงว่าเชื่องอยู่พี่น้อง นี่แหละถ้าเกิดออกมาตอนเช้า เฮาจะได้ภาพบรรยากาศของเพิ่นค่อนข้างจะน่ารักพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยย้าน นอกจากว่ามีคนจูงหมาผ่านบ่ หรือว่ามารบกวนเพิ่น เพิ่นจั่งหนีพี่น้อง เดี๋ยวผมสิขอนั่งเล่นนำตัวนี้ก่อน บ่รู้เพิ่นสิเข้ามาเล่นนำผมบ่นี่ เต็มเลยพี่น้อง อะ เม็ดถั่วนี่ เพิ่นรู้ โอ้ กระฮอกน้อยตัวนี้มาอีกเลย <laughs> กระฮอกตัวสีเทาน่ะผมจำได้อยู่ครับ สายตาเพิ่น ตัวนั้นสายตาคล้ายๆ นางเอก <laughs> ที่แล่นไป ตัวนี้หางออกสีเทางามขนาดพี่น้อง เทาดอน โอ้ มีตัวแปลกๆ มาหลายพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นเห็นผมมานั่ง เต็มเลยพี่น้อง รู้สึกว่าโตที่บ่เคยเห็นก็มีพี่น้อง หางดอกหางดอนมีเบิด เบิ่งบ้านเมืองเขาเจ้าพี่น้อง อุดมสมบูรณ์แฮง เป็นตาสะออนหยังวะ แตกสวดๆ ปานกันกับสวนสัตว์ เวลารถมาเพิ่นก็แล่นขึ้นจั่งซี้นะครับ ยามเพิ่นคิดว่าเพิ่นมีอันตรายเพิ่นก็แล่นขึ้นกกไม้ ที่จริงก็บ่ได้มีหยังดอกครับ บ่ได้มีหยังเป็นอันตราย เพราะว่าบ่มีคนก่อกวนเพิ่น บ่มีคนรบกวน เพียงแต่ว่ามันเป็นสัญชาตญาณของเขา เขาก็ต้องแล่นหลบแล่นดีเป็นธรรมดา เบิ่งค่อนข้างจะเชื่องอยู่ครับนี่ เบิ่งปุลุปุลุเข้ามาหาผม <laughs> ค่อนข้างจะหลายครับ กระรอกน้อยอยู่ในสวนสาธารณะแห่งนี้ ผมคิดว่าอยู่ในเกณฑ์หลักพันพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็คำนวณบ่ถืก เพราะว่ามันเป็นของธรรมชาติเนาะพี่น้อง เป็นกระรอกมาจากธรรมชาติ มันคำนวณบ่ได้ว่ามันมีจักโต แม้แต่รัฐบาลเพิ่นก็ยังกะบ่ได้พี่น้อง กะบ่ถืก เพราะว่ากระรอกน้อยเวียนไปเวียนมา แล่นออกแล่นเข้า กลับไปกลับมาอยู่ในสวนสาธารณะแห่งนี้พี่น้อง เบิ่งอยู่หน้าบ้านเขาเจ้าอยู่ฝั่งทางพุ้น พวกที่เขาเจ้าบ้านอยู่ใกล้เขาเจ้าก็โยนเม็ดถั่วโยนนั่นไว้ให้เลี้ยง ต่างคนต่างเลี้ยงต่างเกือไปซอยกันนะพี่น้อง ธรรมชาติออกมาก็เลยค่อนข้างจะสวยงาม ถ้าเกิดเฮาบ่เบียดเบียนธรรมชาติ ธรรมชาติก็ให้ความสุขสำหรับเฮาพี่น้อง เบิ่งเพิ่นแล่นข้ามทางไปพุ้น แล่นข้ามทางไปบ้านหลังนั้น บ้านหลังนั้นเพิ่นก็เกืออยู่พี่น้อง เห็นจักนกจักกระฮอกกองเต็มอยู่หน้าเฮือนเขาเจ้า ต่างคนต่างดูแลซอยกันพี่น้อง มันก็เลยออกมาสวยงาม เป็นธรรมชาติ เป็นอิหยังที่ว่าเบิ่งเพลินหูเพลินตาเนาะพี่น้องเนาะ แตกสวดๆ อยู่พี่น้อง ตาสะออน บ้านเมืองเพิ่นเนาะ พี่น้องเคยถามผมว่าไปจั่งใดมาจั่งใด จั่งใดไปเล่นนำกระฮอก มาเห็นพี่น้อง ออกมาเล่นมาเที่ยวมาเห็น เพราะว่าอยู่เมืองที่ผมอาศัยอยู่มันก็บ่ได้ไกลจากบ้าน นั่งรถมาแค่ 5 นาทีพี่น้อง เฮามาเห็น เกิดความฮักความใกล้ชิดนะพี่น้อง เกิดเป็นเอ็นดู เป็น มีหยังก็อยากมาแบ่งมาปันให้เพิ่นกินนะ เพราะว่าเป็นธรรมชาติ เป็นอิหยังที่ว่าเบิ่งออกมาแล้วมันสวยงามดี ถ้าเกิดบ้านเฮาเป็นแบบนี้ได้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลูกเต้าเฮาคือสิมีแฮง คือสิมีความสุขนะพี่น้อง เบิ่งรถตำรวจแล่นเลาะ เขาเจ้าก็รักษาดีดีพี่น้อง ตำรวจบ้านเขาเจ้าบ่ค่อยวุ่นวายครับ ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอิสระ นอกจากว่าเฮาทำผิด เพิ่นก็จั่งมาวุ่นวายนำเฮา รู้สึกว่าเห็นกระฮอกแปลกๆ หูแปลกๆ ตาหลายขนาดพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าผมออกมาแต่เช้า เบิ่งเพิ่นแล่นเป็นวุ่นๆ อยู่พี่น้อง เพิ่นย้านหมา เขาเจ้าจูงหมาแล่นกายไป ค่อนข้างจะงามเลยแต่ละตัว แต่ว่าตัวใดที่แปลกหูแปลกตากับสลับสีพี่น้อง เบิ่งจักนกจักอันนั้นเต็ม ถ้าเกิดตัวใดออกมาตามธรรมชาติเป็นนั่นเพิ่นก็ได้สมบูรณ์เนาะพี่น้อง ได้สีได้สันได้ครบถ้วนของเพิ่น คือกระฮอกม่วนนี่ก็อาจจะเป็น คันแม่นเปรียบเทียบกับคนเฮาก็อาจพิการบ่พี่น้อง <laughs> ออกมาผิดแปลก โตแนวหนึ่ง หางเพิ่นแนวหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นก็จักว่าสิภูมิใจในโตเพิ่นหรือบ่ภูมิใจเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นแตกต่างจากหมู่ ถ้าเกิดมองออกมาอย่างหนึ่งก็คือเท่ครับ แปลกหูแปลกตาดี แต่ว่ามองในแง่ลบก็อาจจะเป็นปมด้อยเขาเนาะ เนี่ยกระฮอกน้อยตัวนี้ผมจำได้อยู่นี่ เป็นกระฮอกที่กินช้าขนาดได้พี่น้องนี่ เชื่องกินปานผู้หญิง <laughs> กินแทะกินเล็มอยู่พี่น้อง ลงมาเอาเร็ว เนี่ยเจ้าของบ้านหลังนั้นพี่น้อง หมาตัวใหญ่ๆ นะ เขาเจ้าหว่านเม็ดไป เพราะว่าเฮือนเขาเจ้าอยู่นี่ ต่างคนต่างเกือ ต่างคนต่างดูแลซอยกันพี่น้อง อ่ะ ตัวหนึ่งกระรอก หางสีดอนๆ นะพี่น้อง เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกครับ หางสีเทานะ เทาขาว หางเทาขาว สวยงามดีคือกัน แปลกหูแปลกตาดีพี่น้อง เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวเพิ่น เทาหางดอก เทาหางดอน <laughs> เอ้า แปลกตางามตาดีพี่น้อง แล่นหัวรับตับไหม <laughs> ตกใจรถ <laughs> รถมาทำสะอาด เบิ่งประเทศเขาเจ้าพี่น้อง เขาเจ้าพัฒนา เขาเจ้าดูแล เขาเจ้ารักษาดีขนาด เห็นเขาเจ้าเก็บภาษีไป เขาเจ้าก็บ่ได้เอาภาษีเฮาไปทั่วทีปทั่วแดนพี่น้อง เขาเจ้าพัฒนา เขาเจ้าปรับปรุงประเทศเขาเจ้า ขี้ย้านตกใจเมื่อกี้นี้ เบิ่งนกตัวนั้น งามขนาดพี่น้อง บ่รู้ว่าเป็นนกอิหยัง เสียดายกล้องผมมันซูมบ่ได้นะ กระฮอกน้อยผมตื่นตกใจอันรถดูดฝุ่นนำถนนเมื่อกี้นี่แล่นขึ้นเบิดเลย โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ เดี๋ยวจะพาหาเก็บเอาความน่ารักของกระฮอกน้อยมาฝากเรื่อยๆ ครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมครับ บ๊ายบาย